โรงเรียนบ้านนาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการเพื่อรับการนิเทศกำกับติดตาม การยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2567
ยิ้มแย้ม ยกมือไหว้ ทักทาย แต่งกายสะอาด
เรียนท่านคณะกรรมการ นิเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาทุกท่านค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรชยาคนหลัก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
และดิฉันเด็กหญิงสุภการศักดิ์สูง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้พวกเราทั้งสองขอรับหน้าที่นำเสนอผลปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านนาดีค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมการดำเนินงานทั้ง 4 ด้าน
ขอเชิญทุกท่านได้รับชมข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนเรากันก่อนค่ะ
ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านนาดี ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 10 ตำบลดอนยาวใหญ่ อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 32 คน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา 9 คน นายพิชัยเรืองดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดี
เรียนบ้านนาดี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถที่หลากหลาย ตามแนวทางพหุปัญญา
จึงได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับพวกเราดังนี้ค่ะ
นักเรียนดูนะคะสระโอสระโอเป็นสระเสียงอะไรเอ่ย สั้นหรือยาว เป็นสระเสียงสั้น
โรงเรียนบ้านนาดีดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาความสามารถตามแนวคิดพหุปัญญา โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรของสถานศึกษา ที่พัฒนามาจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการวิเคราะห์บริบทของโรงเรียนนำมาสู่เทคนิคการจัดการเรียนการสอน ครูมีการใช้สื่อและเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ สนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างรอบด้าน ทางด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านนาดียังได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความสามารถที่หลากหลายตามแนวคิดพหุปัญญา ด้วยกิจกรรมตลาดนัดนาดีวิถีพอเพียง เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ผลิตสินค้าและนำมาจำหน่ายภายในชุมชน และกิจกรรมการทำนาของโรงเรียน และวัดประเมินผลด้วยการประเมินและนำเสนอการถอดบทเรียนจากกิจกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่พัฒนาขึ้น
นอกจากด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนบ้านนาดียังให้ความสำคัญกับกิจกรรมอื่น ๆ
เพื่อสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียนให้ตระหนักถึงคุณธรรมอันดีงาม และค่านิยมหลักของคนไทยอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนบ้านนาดี จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีของท้องถิ่น ร่วมกับชุมชน เช่นกิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมทำบุญตักบาตรเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีค่านิยม 12 ประการ เช่นกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมที่ส่งเสริมความรักที่มีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทั้งหมด 31 คน คิดเป็น100%และเข้าร่วมกิจกรรม ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นกิจกรรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การดำเนินกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียนบ้านนาดี ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ และ Facebook Fanpage ของโรงเรียนบ้านนาดีอย่างสม่ำเสมอ
นอกจากผู้เรียนแล้ว โรงเรียนบ้านนาดี ยังให้ความสำคัญกับบุคลากรภายในโรงเรียน
เพราะเชื่อว่าบุคลากรมีคุณภาพ จะย่อมพัฒนาผู้เรียนให้ไปสู่ผลสัมฤทธิ์ได้ ดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านนาดี ส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการอบรมในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออนไซต์ เพื่อพัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้มีความรู้ และมีการพัฒนาตนเอง สามารถนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีระบบการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ เพื่อสังเกตติดตามการปฏิบัติงานของครูผู้สอน ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และร่วมกันอภิปรายถึงแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้
ในการพัฒนาและการจัดกิจกรรมในด้านต่างๆของโรงเรียนนั้น จะไม่สามารถดำเนินงานได้เลยหากปราศจากงบประมาณในการดำเนินงาน
ดังนั้น โรงเรียนบ้านนาดีได้วางแผนและจัดสรรงบประมาณมาใช้ในการจัดกิจกรรมอย่างเหมาะสม ที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดดังนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านนาดี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างเป็นระบบ เพื่อวางแผนในการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพ ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อบำรุงซ่อมแซมโรงอาหาร ให้นักเรียนได้ใช้อย่างถูกสุขลักษณะ ดำเนินการซ่อมแซมบำรุงห้องน้ำของโรงเรียนจนแล้วเสร็จ นักเรียนได้ใช้ห้องสุขาที่สะอาดน่าใช้ ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข สู่ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนบ้านนาดี เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่50%ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ มีคะแนนรวมเฉลี่ยการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 รวม 2 วิชาสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลการประเมิน Reading Test RT ปีการศึกษา 2566 สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา เป็นสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี 2566 เด็กหญิงสุภการศักดิ์สูง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันกิจกรรมการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในวันกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7
และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานเพื่อส่งเสริม และพัฒนาให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพ
และเพื่อให้นักเรียนทุกคนของโรงเรียนของเรามีความสุขตามนโยบาย
เรียนดีมีความสุข